งานเข้าแล้วพี่น้อง ทางเส้นนี้เป็นทางส่วนบุคคล แต่ว่าเจ้าของที่ให้ไปแล้วนะคะ เจ้าของที่ให้ไปแล้ว แต่ว่าแกมีลูกชายที่สติไม่ค่อยดี วันนี้โดนสองรอบแล้ว เอาท่อนไม้ใหญ่นะคะ มาดักทางไว้ไม่ให้ไป <laughs> แม่ก็มาเคลียร์แล้วรอบนึง นี่รอบสองนะคะ หนึ่งหมู่บ้านก็จะมีอยู่หนึ่งคน แต่เราก็พูดใจเย็นๆ นะ เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว <laughs> โอ้ กลิ้งค่ะ กลิ้งขอหน่อยละ ต้องให้ค่าผ่านทาง ข่อยแล่นมื้อหนึ่ง 20 30 เที่ยว ข่อยสิบ่ได้ให้ค่าผ่านทางซุมื้อติบัดนี้ข่อย นี่เหตุผลที่ช้า เมื่อเช้าวุ้นไม่ได้มานั่งรถกับตี๋เล็กนะคะ เจอไปแล้วด่านแรก แต่ว่าก็เคลียร์ได้เหมือนเดิม สงสัยเหล้าหมด สงสัยเหล้าหมดก็อยากกินอีก ก็เอาท่อนไม้ใหญ่มาปิดถนนไม่ให้รถดำวิ่ง ซึ่งเราก็ขออนุญาตเจ้าของที่ไปแล้วนะคะ โอ้ แกเอาปิดหมดเลย นู่นแกอยู่กระท่อม นี่นะคะ ได้ท่อนไม้หลายท่อนอยู่ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ อุปสรรคคือหลายแท้ ไปแล้ว สงสัยได้ตังค์แล้ว ผ่านไปแล้วหนึ่งด่าน ด่านต่อไปตี๋เล็กเนี่ย ขอนไม้ใหญ่ๆ ที่เขาเอาเผาถ่าน เฮ้ย เป็นไหน
ฮะ
เป็นหยัง
จัก
เพิ่นต้องการหยัง
ต้องการเหล้าขาว
แล้วเจ้าของว่าจั่งใด
<laughs>
ฮะ
ฮะ
แล้วเจ้าของว่าจั่งใด
บ่ได้ว่าจั่งใด เพิ่นก็เอาเงินให้
จักบาท
40 บาทบ่
รอบแรกให้ไปจักบาท
รอบแรก 80 บาท
โอ้ ซั่วสิค่ำเฮาแล่นดินเฮาได้แต่ค่าเหล้าเพิ่น
รอบสองเพิ่นเอาให้อีก 100 หนึ่ง
ผู้ใด
รอบสามอีกนี่ 40 บาทอีก
มันบ่ใช่เด้นี่ เพิ่นก็สิเอาจั่งซี้ตลอดตั๊วซั่น ไปฮอดเพิ่นเว้าว่าจั่งใด
ฮะ
เพิ่นเว้าว่าหยัง ประมาณแบบใด
บ่ได้เว้าว่าหยัง หัวเราะแฮ่ๆ ก็เลยว่า คือได้เอาฟืนมาขวางทางกันนี่ มันกิ่งมาแนวใด
เออ
บ่ได้ว่าหยัง เขาหัวเราะ เพิ่นก็เอาเงินให้ก็งัดออก
พ่อมาแล้ว เอา บ่แบบนี้เพิ่นก็ สรุปวันนี้เราเสียค่าผ่านด่านไปเท่าไหร่แล้วตี๋เล็ก มื้อนี้เสียค่าผ่านด่านไปเท่าไหร่แล้ว
ค่าผ่านด่านไป 220
โอ้ เฮาแล่นดินเป็นเที่ยวพุ้นได๋นี่เนาะ
เออ
แต่ว่ายายไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเวลายายไม่อยู่แกก็ทำ แต่ถ้าเป็นแบบนี้วันหนึ่งสี่ห้ารอบ รถดำตาย <laughs> แต่บัดนี้เพิ่นเคยได้เพิ่นสิหยามเด้เนาะ เอาจั่งใดดีพี่น้อง เฮาสิไปต่อหรือพอส่ำนี้ <laughs> บ่แม่นว่ากินเมาแล้วนอนได เบิดเหล้าแล้วมานั่งเอาขอนไม้ดักอีก โอ้ย
แม่นแล้ว
เมื่อยใจเด้ บ้านหนึ่งมีผู้หนึ่งคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง นี่ล่ะอุปสรรคในการทำงาน รถไม่ติดหล่มก็เจอแบบนี้ <laughs> วันนี้รถวิ่งสะดวก แต่กลับมีท่อนไม้มาขวางทางเก็บค่าด่าน <laughs> บ่แม่นด่านตำรวจเด้พี่น้อง ด่านเจ้าของที่ ลูกเจ้าของที่ แต่ว่าเฮาสิมา นี่มันก็เสียเวลานี่ เห็นบ่ ช้า โอเคค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็พามาเจอประสบการณ์สายแบกว่าเฮาต้องเจออิหยังแหน่ ไปละพี่น้อง สวัสดีค่ะ